เลวดี นั่งนี่ เธอออกจากวังมานานหรือยัง ออกจากวังมานะ ไม่ยอมกลับวัง เพราะอะไร ติดใจกบตำกบ ลืมวังเลย สวัสดีค่ะ แฟนคลับของคุณยาย วันนี้ยายก็จะมาอัปเดตเล็กน้อยนะคะ วันนี้มีอากาศมันเริ่มเย็นลงนิดหน่อย ยายก็จะเริ่มลงผักบ้าง มียายกำลังเพาะ ต้นกล้าไว้เยอะแยะเลย แล้วก็มีสิ่งใหม่ๆมาก็คือมุ้งค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมายายไม่ได้กินแคลเลยหนอนมันกินหมดแคลยาย ทีนี้แฟนคลับแนะนำมาว่าให้ลองกางมุ้งดู เพราะว่ายายทำอินทรีย์ หนอนมันเยอะแมลงมันเยอะยายก็กางมุ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ อีกประมาณ10 วันต้นกล้ายายก็จะลงแปลงแล้วค่ะ และวันนี้คุณยายก็มีเมนูที่จะมาทำนะคะ วันนี้คุณยายจะทำต้มจืดหน่อไม้ใส่กระดูกหมู หน่อไม้ยังอยู่ในกอเลยค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งเมนูน้ำพริกโจร เดี๋ยวรอดูนะคะว่าคุณยายจะทำแบบไหนน้ำพริกโจรสูตรยายหนิงโอเคค่ะ ตามมาเราจะไปหน่อไม้นู่นโอเคค่ะ สำรวจดูแล้วว่าหน่อไม้นี้มีหลายหน่อ เดี๋ยวยายเลือกเอาหน่อนี้ วิธีตัดหน่อไม้ ง่ายนิดเดียว แทงเข้าไป เห็นไหม
คุณยายแข็งแรงมากเลยค่ะ
นี่ได้หนึ่งหน่อ เดี๋ยวยายจะตัดอีกหนึ่งหน่อ
คุณยายคะอันนี้คุณยายก็คือปลูกไว้เฉยๆใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวมันขึ้นเอง
ไม่ค่ะ เอามาเสียบปุ๊บมันขึ้นเลย
อ๋อแล้วเราก็ทิ้งไว้ได้เลย
ทิ้งไว้อย่างนี้แหละ
มันมีประโยชน์เยอะนะคะเนี่ยทั้งต้นมันทั้งหน่อ
ต้นมันก็ใช้งานได้ร่มเงาดี อันนี้ก็เอาไปทำตอก ไปทำไม้ปิ้งปลา ไปทำทุกอย่างได้เลย อ่ะ สองหน่อนี้จะกินหมดไหม <laughs> ใหญ่มากค่ะ ไปเราไปต้มกัน พูดเรื่องหน่อไม้ คราวที่แล้วว่าหน่อไม้กิมจู แต่จริงๆแล้วมันคือกิมซุงนะคะ คุณยายพูดผิด
กิมจูคืออะไรคะ
ฝรั่งพันกิมจู แต่หน่อไม้เนี่ยกิมซุงค่ะ อยากจะขอบคุณแฟนคลับนะคะว่าเป็นห่วงยาย เรื่องสุขภาพ เขาบอกไม่อยากให้ยายนั่งแบบนี้ ไม่อยากให้ยายนั่งคุกเข่า เป็นห่วงเรื่องข้อ
กลัวคุณยายเจ็บ
กลัวเจ็บ ขอบคุณมากๆค่ะ แต่จริงๆแล้วยายนั่งสมาธิยายเล่นโยคะ มัน flexible นะ โอเค แบบยืดหดได้แบบ
ยืดบ่อยๆใช่ไหมคะ
แน่นอนยืดเล่นโยคะน่ะ คุณเคยมั่งไหม <laughs> คุณจะไม่ปวดเมื่อย คุณจะไม่แบบว่า แบบยืด
โอยใช่ไหมคะ
ไม่โอดโอยลุกเวลาลุกเวลานั่งมันจะคล่องแคล่ว
อันนี้เราต้องต้มน้ำทิ้งก่อนหนึ่งรอบใช่ไหมคะ
แน่นอน แต่หน่อไม้นี้มันไม่ขมมาก ถ้าเป็นหน่อไม้ไผ่ป่าที่มันอยู่ในป่านะขมมาก อันนั้นจะต้ม2ครั้ง อันนี้ต้มครั้งเดียวก็พอค่ะ สารไซยาไนด์ไม่เยอะ อันหน่อไม้ที่มาจากป่านะเยอะมาก หลังจากที่คุณยายหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปต้มทิ้งน้ำ1รอบนะ ต้มนานประมาณ 20 นาทีนะคะ
อะไรเหรอคะคุณยาย
อันนี้คือเตา Lucky Flame Mini นะคะ ฉบับพกพา นะคะ เบาเบา พกพาไปไหนก็ได้สะดวกนกแก้วยังยกได้เลยนะเนี่ย อันเนี้ย โอ้ ง่ายนิดเดียว เห็นไหมคะ มินิจริงๆ สวยงามมาก คุณยายชอบ สะดวกเวลาไปไหน หิ้วไปได้เลย แพ็คใส่กระเป๋าไปได้เลยค่ะ รู้สึกว่ามันแข็งแรงนะคะ ปกติที่ยายใช้ที่ผ่านมานะ มันบอบบางกว่านี้เยอะเลย แล้วก็มาพร้อมแก๊สของ Lucky Flame นะคะ อันนี้แก๊สนี้นะ มันก็ใช้ง่ายๆนะ เดี๋ยวนะ จะลองเอาออกให้ดู เนี่ย สวมปั๊บ เดี๋ยวนะ แล้วคุณก็กดอันนี้ มันมีปุ่มกดอยู่ข้างล่าง แค่นี้เอง ได้ละ ถ้าอยากให้เรียบร้อยก็ปิดอันนี้ สวยงาม เสร็จแล้วก็เปิดได้เลยค่ะ ไฟมาแล้วค่ะ อุ้ยร้อน <laughs> ทีนี้ก็มาถึงที่คุณยายจะทำวันนี้ก็มี เอากระมังมาให้เราหน่อยสิจะต้องมาผสมแป้ง แป้งที่ยายจะผสมใน ก็จะมีแป้งทอดกรอบ1ส่วน ถ้าคุณใส่1ถ้วย คุณก็ใส่แป้งสาลี1ถ้วย ผสมในน้ำเย็นนะคะ อันนี้รู้สึกจะเยอะไป น้ำเย็นนี้จะใส่มากหรือน้อย ขึ้นอยู่ที่คุณต้องการแป้งหนาหรือบาง ยายจะไม่ใส่ไข่เยอะหรอก ถ้าอยากได้ฟูก็ใส่เยอะๆไข่
จริตอะไรนะ
สูตรตายตัวไม่มี ถ้าต้องการอะไรปลาแรมนิดนึงก็เกลือ เท่านั้น
เพราะว่าเราจะกินกับน้ำพริกอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ ให้ดูว่าคุณยายจะทอดอะไรบ้างวันนี้ ก็จะมีเห็ด แครอท ดอกข้าวโพด มะเขือยาว อ๋อ มันมีถั่วฝักยาวแล้วก็ถั่วแขก อันนี้ถั่ว อันนี้ถั่วแขก ทำไมเขาไม่เด็ดอันนี้ออกคะ เราจะกินไปทั้งอันนี้เลยเหรอ อันนี้นะคะ Lucky Flame เนี่ยของเขาอ่ะ มี safety อัตโนมัติ พอมีอะไรผิดปกติมันจะตัดทันที อย่างที่ผ่านมาที่ยายใช้อะ <laughs> ไฟก็ไม่ค่อยแรง ได้แบบว่าช่วยเอากระด้งมาบังบ้าง เอาอะไรมาบังบ้าง เวลาลมพัดน่ะ Lucky Flame ก็ใจดีเนาะ <laughs> คงดูยายมาหลายคลิปแล้วล่ะ <laughs> เอ็นดูยายก็เลยส่งมาให้ยายใช้ ขอบคุณมากๆนะคะ โอเคค่ะ น้ำมันก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ คุณยายก็จะเอาลงค่ะ เห็นไหม ถ้าสมมุติว่า ถ้ามันร้อนมากกว่านี้น่ะ มันจะไหม้ เราก็ต้องเอาไฟประมาณนี้แหละ
แห้งถูกใจบ่ครับไปแหม
ถูกใจหลาย
ถูกใจ
ขนาดลมพัดได้นี่
เพราะว่าเราใช้อะไรครับคุณยาย
Lucky Flame เลวดี นั่งนี่ เธอออกจากวังมานานหรือยัง
ละครคุณธรรม
ออกจากวังมานะ ไม่ยอมกลับวัง เพราะอะไร ติดใจกบ
ตำกบ
ตำกบ แซ่บ ลืมวังเลย บอกเขาวังเลย ไอต้องทำแบบนี้แล้วก็เอาอันนี้คีบเด้อ คีบเลย ลงเลย เดี๋ยวยายจะไปตำน้ำพริก บอกยำน้ำพริก ยำน้ำพริก
คุณยายแนะนำเครื่องปรุงน้ำพริกหน่อยค่ะ
เอา โอเค
คือน้ำพริกอะไรคะอันนี้
<laughs> น้ำพริกโจร น้ำพริกโจร มันก็มีเรื่องเล่านะ ยายก็ไม่รู้ว่าเท็จจริงแค่ไหน มันมีเรื่องเล่าว่า สมัยก่อนนมนานมาแล้ว นมนานกาเลว่างั้นเถอะ โจรขึ้นบ้านไปแล้วก็ หิวข้าว <laughs> เข้าไปในครัว เข้าไปเจอ ปลาแห้งบ้าง กุ้งแห้งบ้าง เจอกะปิ เจอพริก เจออะไรอย่างนี้แหละมัน หิวข้าวเนาะคนมันหิวข้าว เขาก็เลยเอาไอ้ ของพวกเนี้ย มาหั่นหั่นซอยซอยแล้วก็ลงไปยำยำเพราะว่าเขาใช้ครก ใช้สากไม่ได้ กลัวเจ้าของบ้านตื่น เรื่องที่มาที่ไปมันก็อย่างนี้แหละก็เลยเรียกว่าน้ำพริกโจรแต่ทางใต้เขาเรียกว่าจุ๊บหยำใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยนะ เพราะว่ายายไปกินแถวพัทลุงเขาว่าน้ำจุ๊บหยำเครื่องปรุงมีกระเทียมทุกอย่างต้องซอยนะหั่นเอา เพราะว่าโจรกลัวเจ้าของบ้านตื่นมะนาวพริกขี้หนูกระเทียม หอมแดงใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ กุ้งนี้จะเป็นกุ้งแห้งก็ได้ปลาแห้งก็ได้ แต่ว่าวันนี้ยายใช้กุ้งสดจะต้องเอาไปรวนก่อน ป้ายาเอากุ้งไปรวนไปรวนเอาเด้อ ลมมาแล้วลมมาแล้ว
แต่ไฟเราไม่ดับเลยนะคะ
ดีค่ะซื่อสัตย์นะเตาเนี้ย <laughs> มันซื่อสัตย์กับเรา <laughs> มันไม่หักหลังเรา อันนี้ถือว่าเป็นความรู้นะบางคนก็ไม่รู้แก๊สกระป๋องที่เราซื้อมาเนี่ย ใช้ครั้งเดียวให้ทิ้งเลยนะหมดแล้วให้ทิ้งเลย ห้ามเอาไปเติมมันอันตรายนะคะมันระเบิดได้นะคะบางทีเติมอัดเยอะไปหรือเปล่า มันก็จะระเบิดได้ควรใช้ครั้งเดียวห้ามอัดซ้ำ
ทำต้องใช้แก๊สยี่ห้ออะไรคะ
ลัคกี้เฟม กระป๋องเขาดีนะเราดูลักษณะแล้วแข็งแรงดี เรื่องกระป๋องอะที่ยายไปเคยไปซื้อมามันดูบอบบางแต่ว่าของเขาเนี่ยของ Lucky Flame เนี่ยดูแน่นหนาดีลักษณะออกมาแข็งแรงพอเราได้ผลิตภัณฑ์ของ Lucky Flame มานะเมื่อก่อนไม่เคยใช้เลยครั้งนี้ครั้งแรก เรามั่นใจเลยว่าดูซินะ ไฟก็สำคัญนะคะเวลาทำอาหารไฟดี ทำอาหารก็จะอร่อยเราควบคุมมันได้ไง อย่างนี้ น้ำอุ่นไม่มีเอาน้ำนี่เลย กะปิคงจะไม่พอต้องเยอะกว่านี้หน่อยนึง สงสัยได้หั่นพริกเพิ่ม วันนี้ไม่กล้ายำค่ะ ไม่มีถุงมือ ชิม ทีนี้ถึงเวลาชิมแล้ว มันจะเป็นยังไง นี่
เป็นจังไหนเนาะ
โอเคค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ คุณยายก็จะเอารากผักชีลงค่ะ รากผักชีนะคะ กระเทียมนะคะ กระเทียมยายจะไม่บุบเลยค่ะ ใส่แบบนี้เลยค่ะ ถ้าจะให้ดีก็มีพริกไทยวันนี้ลืมพริกไทยค่ะ พริกไทยทั้งเม็ดค่ะ เกลือค่ะ อันนี้ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็ กระดูกหมูค่ะกระดูกหมู อันนี้ ล้างประมาณ5น้ำได้ล้าง มันจะกระเด็น น้ำมันเดือดนานแล้วแหละ เราเมาส์มอยกันอยู่ เราก็จะปิดฝาแง้มแง้มถ้าปิดฝาไม่แง้ม น้ำแกงจืดมันจะขุ่น เทคนิคค่ะ อันนี้มันนานสุกนะคะ เห็ดหอมเนี่ย เราเอาลงเลย พร้อมกับกระดูกหมูเลย ยิ่งนานยิ่งอร่อยนะ อันนี้ เดี๋ยวถ้ามีฟองก็ช้อนฟองนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาหน่อไม้ลง หรือจะเอาลงพร้อมกันก็ได้ เอาลงเลย โอเค ต้มทิ้งน้ำแล้วมันเป็นหน่อไม้สดจาก กอ หวาน <laughs> มันสดใหม่มันก็เลยหวาน น้ำปลาสัก3ช้อนเนาะ เมื่อกี้นี้เกลือครึ่งช้อน คำโบราณท่านว่า แกงจืดไม่รู้คุณเกลือ คือคนเนรคุณ แกงจืดมันจะต้องมีเกลือ ไม่มีเกลือไม่ได้ อันนี้เราก็จะทิ้งไว้อย่างนี้สักพักนะคะ
ทิ้งไว้นานไหมคะคุณยาย
จนกระดูกหมูจะนุ่ม เราก็จะทิ้งหม้อเราไว้อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าแก๊สจะหมด เพราะว่าของ Lucky Flame ของเขาเนี่ย กระป๋องหนึ่งใช้ได้นาน3ชั่วโมง เราก็จะทิ้งมันไว้อย่างนี้ ค่ะตอนนี้การคิดว่ามันได้ที่แล้ว30 นาทีเนาะเมื่อกี้นี่ตั้งนาฬิกาไว้ แก๊สมันดีดูซิขนาดลมโกรกมันยังร้อน เปิดฝาแล้วนะปรันตันตระรัน
โอ้ หอมจังเลยค่ะ
หอมช่วยช่วย
หอมหอมห่วยห่วยบ่แม่นหอมซวยซวยโอ้ยเนาะภาษาอัน <laughs> ขาดพริกไทย
ใครลืมคะ
ป้ายา ยายบอกว่าครบหรือยังครบหรือยังครบแอบเมาแอบเมา ค่ะตอนนี้เมนูต้มกระดูกหมู ใส่หน่อไม้ที่สับมาจากกอใหม่ๆนะคะแล้วก็มีน้ำพริกโจรหรือว่าน้ำพริกหยำ ก่อนที่จะให้ทีมงานมาชิมยายต้อง make sure ว่ามันแซ่บบ่ <laughs> โอเคยายสิชิมเบิ้งบาดนี้ อร่อย พอชิมอันนี้เสร็จ ยายก็จะลองอันนี้ พอเราทานอันนี้เผ็ดๆใช่ไหม เราก็มาซดน้ำซุปเนี่ย เพื่อ ลดความเผ็ดเบรกได้นิดนึง นัว กลมกล่อมผักอยู่ในนี้มีทั้งผักทอดผักสด อันนี้เคยกินบ่มันคล้ายๆผักพายใบมันก็คือผักพายนี่แหละแต่ว่ามันต้นใหญ่อันคนอีสานเพิ่นเอิ้นว่าผักก้านจองจิ้มมันเนี่ย
บอครับ
ขมขมอำลำ หูจักบอกขมอำลำ
คือยังไงคะแปลว่ายังไงคะ
คือไม่มากไม่น้อย <laughs> ไม่มากไม่น้อยพอดีมีเยอะมีแตงมีถั่วพู มีดอกกระเจียว ดอกคา ดอกคานี่กินแล้ว ผายลม ระบายลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อดอกกระเจียวก็เช่นกัน ของมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องจากกันอีกแล้ววันนี้นะคะยายก็จะปิดคลิป กับนี่แหละเพราะว่าต้องไปกินให้ได้ ก่อนจะจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คนที่ยังไม่เคยมาดูนะ เข้ามาดูใหม่ๆ อย่าเคลียร์ผ่านดูให้จบได้สูตรอาหารได้หลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็สับตะไคร้ให้ยายด้วย เป็นกำลังใจให้ยายแก่ๆคนนี้ได้ลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมาทำงานทำคลิปดีๆ ให้ดูค่ะ โอเคนะคะ อ้าว บ๊ายบาย ทุกคนมา